โว้ว อากาศดีมากเลย นี่นะ ขับไปเรื่อยๆ ก็สวัสดีนะครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayTomทัวร์ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไป เที่ยวน้ำตกกันนะครับ น่าจะไปออกเส้น ตอกนองนะ เส้นตอกนองบางสับปะรดนะ บรรยากาศกำลังดีนะแต่ว่า ท้องฟ้าอึมครึมแล้ว โอ้ วิวนี้สวยมากเลย เห็นภูเขา ยาว แล้วก็เป็นป่าทุเรียนนะ นี่ป่าทุเรียน นี่นะโอ้โหตรงนี้วิวดี สวยมากสวยมาก ชิลๆครับง่ายๆสบายๆน่าจะมีน้ำให้เล่นกันแบบสวยๆเลยแหละ ไป เดี๋ยวขับไปสักพักหนึ่ง ช่วงประมาณสักช่วงเที่ยงนะ ผมจะต้องหาร้านข้าว ผมหิวแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับ แล้วก็น้ำมันเราไม่ได้เติมด้วยนะครับ ออกมาจากบ้านก็คือวิ่งมาเลย มีอยู่สามขีดนะ มีน้ำมันเหลือจากการเติม การเติมไปแล้ว ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่ามีเมฆ มีเมฆมาก้อนหนึ่งแล้ว แต่ไม่น่าตกนะเพื่อนๆ ยังไม่น่าตกนะตอนนี้แดด แดดแรงนะครับ แต่ว่ายังรู้สึกไม่ร้อนนะครับก็วิ่งดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมมากับรถ Giorno นะ สเต็ปไล่ข้างนิดหน่อย ก็บิดนิดเดียวก็แซงสิบล้อได้นะ Giorno ผมชอบมันอย่างเงี้ย รถมันนิ่ง มันขับนิ่ม มันขับสบาย เบาะใหญ่ นั่งก็สบายนะ ทริปสั้นๆ ไม่ไกลมาก ไปกลับก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโล ร้อยกว่ากิโล เวลาขับรถเนี่ยผมชอบหันซ้ายหันขวานะ ชอบดูไปข้างๆอย่างเงี้ยก็ความเร็วที่ใช้ก็ไม่ไม่เกินแปดสิบนะ เจ็ดสิบ แปดสิบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เที่ยงตรงนะครับทุกคนตอนนี้ แล้วก็ยูเทิร์นมาแล้ว เราก็ต้องขับตรงไปอีกเก้ากิโลนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดนะ เป็นเส้นหลักนะครับ เส้นหลักเส้นนี้ก็ไปสระแก้ว ปราจีนได้นะครับ นี่ก็อากาศดีนะ แต่ข้างหน้า ข้างหน้าเริ่มมืดละ ท้องฟ้าเริ่มอึมครึมแล้วข้างหน้านี่ น้ำมันเหลือสองขีดละ เดี๋ยวเราก็จะดูเจอปั๊มแล้วก็จะแวะเติมให้เต็มถังครับ รถยนต์นี่เส้นนี้มาต้องระวังเลยนะครับ ข้างหน้าจะมี กล้องจับความเร็วนะ วันนี้ก็ไม่รู้จะไปเจอ ผู้คนเยอะแยะไหมนะครับ ที่น้ำตก ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ เหลืออีกห้ากิโลละ ไม่มี อี ยี่สิบ ผมเติม อี ยี่สิบ นะครับ มีแต่เก้าห้า น้ำมันเหลือสองขีด พอครับ อีกยี่สิบห้านาทีถึงนะครับ น้ำตกเขาบรรจบ นี่ก็ไปครั้งแรกของผมเลยนะ อืม เจอร้านข้าว เจอก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวมันไก่ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน ข้าวมันไก่ นี่ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน ตอนนี้เหลืออีก สิบแปดกิโล ประมาณเที่ยงห้าสิบเราก็ถึงแล้ว ดูครับทุกคน ดูเขาลูกนู้น กับเขาลูกนี้ โอ้ยตั้งตั้งงาน ใหญ่มาก สวยด้วย ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยนะ ธรรมชาติ สวยมากๆ การเข้าโค้งของรถ Giorno นี่มันนิ่งมากเลยนะครับ ผมยังชอบ โอ้ ขาวๆนั่นบนเขาน่าจะเป็นน้ำตกนะครับน่ะ น้ำตก เกือบถึงยอดเขานะครับ ขาวๆนะ วัดสระโอ่ง นะครับเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวา ตอนนี้เหลืออีกสิบกิโลเมตรนะครับ สิบเจ็ดนาทีก็ถึงแล้ว โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไม่เคยมาเลยนะ ที่ไหนนะจะไม่เคยมาก็จะตื่นเต้นหน่อย เขาสูงสูงนะทุกคน นั่นไง เห็นไหม ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ โอ้โหมองด้วยตาเปล่าสวยมาก โอ้โหสูงขนาดไหนสูงจนขนาดว่าเทียมเมฆอ่ะ อ่า เมฆหมอกนี่ติดเลยอ่ะ ปิดยอดเขาเลยอ่ะ โอ้ สวยมาก ทุกคน ดูดิ โอ้สวยงามมากเลย ข้างหน้าฝนตกนะทุกคน น่าจะตกเป็นช่วงๆอ่ะ โอ้ย สวยมาก เราตรงไปนะ แต่เลี้ยวซ้ายก็ไปได้นะครับ จี พี เอส มันขึ้นให้สองทางนะครับ จะเข้าไปตีนเขาเลยนะเนี่ย โอ้โหน้ำน่าจะเยอะแน่นอน โอ้โหร่มรื่นร่มเย็นมาก เราต้องไปเลี้ยวขวาข้างหน้าอีกสองร้อยเมตรนะครับ เราเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าใกล้เขาลูกนี้ขึ้นทุกทีทุกที เราก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวขวานะ เป็นถนนดินแล้วนะครับ โอ้ เริ่มจะมี ดีนะฝนไม่ตกตรงนี้ไม่งั้นเละ อืม ผมว่าน้ำตรงสะพานนี้น่าจะเป็นน้ำเส้นเดียวกับน้ำตกนะครับเนี่ย น้ำใสมากเลย อันนี้จะเป็นถนนลาดยาง ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะ โอ้ตื่นเต้นเลย หมาเหมือนจะไล่ โอ้โหหมาเพียบเลย จะไล่ผมนะหมา เห็นรถแปลกมาไม่ได้ ขวาหรือซ้าย จี พี เอส มันให้ไปซ้ายนะ ไปตามนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะ โอ้โห แล้วก็ขวา อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เราก็จะถึงน้ำตกแล้ว ถนนดีนะครับเนี่ย ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยครับ ขับมาสบายมาก โอ้โห ตรงนี้จะเป็นขวาย ขวายกั้นน้ำ เอาใกล้จะถึงแล้วทุกคน ตรงนี้มีศาลาพัก นี่ขวายลูกนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห ป้ายชำรุดหมดแล้วทุกคน แล้วก็นี่มีศาลาเก่า ของคนกรีดยางแน่นอน เข้ามาสองข้างทางนี้ก็จะมีแต่ ป่ายางล้วนๆ โอ้โห อีกห้าร้อยเมตรครับทุกคน อีกห้าร้อยเมตร โอเค ผมเห็นแล้ว ผมเห็นป้ายแล้ว โอ้ย ใครที่ชอบแนวแบบผจญภัยนิดๆ นี่เลยน้ำตกนี้เลยเขาบรรจบ ชมัน นี่ผมมาถึงละ โอเคครับ เข้ามาแล้วก็ จะเข้าไปได้เลย อ๋อ มีคนมานะ มีคนมา มีคนมา โอเค โอ้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตก่อน เปลี่ยนแบตกล้องก่อน เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือป้าย เตือนภัยน้ำป่าไหลหลากนะ มีบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคล้ายฝนจะตก มีเสียงน้ำดังขึ้นกว่าเดิม หรือดังมากผิดปกติ สาม น้ำตกมีปริมาณ หรือระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สี่ อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนไปจากปกติ ห้า สังเกต พฤติกรรมของสัตว์ป่าหากมีอันตรายสัตว์ป่ามักจะแตกตื่น มีเศษดินโคลนลงมาตามลาดเขา และมีเศษไม้กิ่งไม้กรวดไหลมากับน้ำ สีของน้ำเปลี่ยนไปกลายเป็นสีแดง หรือ สีแดงขุ่นขึ้น เตือนภัยนะ ระดับปกติสีเขียว ระดับประลองสีเหลืองระดับวิกฤตสีแดง โอเคครับ ตรงนี้เราก็อ่าน เกี่ยวกับการเตือนภัยของน้ำป่าไหลหลากเรียบร้อยแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ นี่ ทางนู้น นู่น ผมว่าทางนู้น น่าจะเอามอเตอร์ไซค์ไปได้นะ น่าจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้นะทุกคน อันนี้เขาบอก ชมวิวถ่ายรูป นั่งพักเล่นน้ำ ข้างล่างสวยมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้เขาเขาปิดไว้แต่คือข้างในเนี่ยเข้าไปในป่าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาสุดเขตแค่นี้แล้วครับ
อ๋อครับ แล้วข้างบนนี่คืออะไรพี่
อันนี้เป็นบ้านพักครับ ส่วนถ้าทะลุกำแพงนี้ไปก็จะเป็นวัดเขาบรรจบครับ
อ๋อ อันนี้เป็นบ้านพัก
ใช่ครับบ้านพักเจ้าหน้าที่ลานกางเต็นท์จะอยู่ตรงข้างนั้นครับ
แล้วลานกลางเต็นท์นะพี่ เต็นท์จะ
แล้วก็จะมีข้างล่าง
ข้างล่าง
ติดริมทาง
อ๋อ
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างด้วย อึ๊บ อึ๊บ นี่ อึ๊บ อืม ว้าว ผมว่าผมมาครั้งแรกแล้วผมประทับใจนะครับ คือมัน มันน่าตื่นเต้นนะครับ หินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นลำธาร ไหลลงไปข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้นก็มันมีหินก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่ง ผมว่าหินก้อนนั้นน่าจะกระโดดเล่นได้นะ เดี๋ยวลงไปดูที่ ลานกลางเต็นท์ข้างล่างนะครับ นี่ครับ จุด ตรงนี้ก็จะเป็น จุดกลางเต็นท์นะครับ ทางด้านล่าง ใกล้น้ำตกมากครับ ใกล้น้ำตกมากๆ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดแล้วมั้งเนี่ย น้ำมันจะออกสีเขียวหน่อย ก็คือน้ำลึกนะครับ โอ้โหตรงนี้ทุกคน ตรงนี้หินสวยมาก หินสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้หินสวยมากๆเลย แต่ละก้อนนี่แบบ สวยงามมากครับ ผมรู้สึกชื่นใจมาก นี่ครับทุกคน น้ำตกตั้งแต่ข้างบนนู้นตั้งแต่ประตูที่เขาปิดนะครับ แล้วก็ยาวลงไปนู่น ยาวลงไปนู่นเลยนะครับทุกคน โอ้ไกลมากครับ เราเล่นแค่ตรงนี้เราก็ ชื่นใจแล้วครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วเดี๋ยว ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชม มาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ ถ้าทุกคนครับ ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนบ๊ายบาย